เนี่ยเจอน้องสองคนนะครับ
ไปแบบ
ช่างโตโยต้าหนึ่งคนครับ อีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นช่างเขาเถอะนะครับ
ใช่ค่ะใช่
ได้เพื่อนพ้องน้องพี่กันนะครับได้เพื่อนพ้องน้องพี่เดินทางก็ปลอดภัยนะครับ เพราะเรามีนายช่างส่วนตัวแล้วที่นี้นะครับ ครับ ถ้าลงไปทางใต้อย่าลืมโทรหาพวกเรานะครับ ถึงจะไปดูแลไม่ได้ถ้าติดธุระแต่ก็ให้คำปรึกษาได้ ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก็ถ่ายรูปพี่ด้วย เดี๋ยวเผื่อไปโน่นปะเราถ่ายกล้องหน้า
มาตัวเอง
ครับวันนี้มื้อค่ำที่ผาตั้งนะครับ ก็มีกุ๊ก กุ๊กกุ๊กสองกุ๊ก นะครับ กุ๊กกุ๊กไก่ครับ ที่ผาตั้งคืนนี้ทำกับข้าวกินเองเหมือนเดิมครับ
เอาออกหน่อยสิ
นอนตรงนี้ไม่ใช่
ที่รัก
ดูเสมอน่าจะไม่ใช่เขตอุทยานนะ น่าจะเป็นจุดท่องเที่ยว นอนในรถเหมือนเดิมครับ
เอาออกเอาออกเอาออกหน่อยค่ะ
วันนี้เรามี กุ๊กรับเชิญ จากต่างประเทศครับ
เกาหลีเกาหลีเอ้ยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
เฮ้ย มี
งงครับจำชาติตัวเองไม่ได้
นั่งหยองฉีกับฉีเฉียวเหวยนะครับ
เปิดกระติกจะเอากุ้งค่ะ
เดี่ยวเดี่ยววัวครับ
จะเอากุ้งค่ะคุณชาย
จะเอากุ้งยังไหมครับเดี๋ยวจะเปิดให้ครับ เดี๋ยวผมเปิด กล่องเอากุ้งให้มาเหสีก่อนนะครับ ทำอะไรครับ
บาร์เทนเดอร์ครับบาร์เทนเดอร์
บาร์เทนเดอร์หรือว่าเสียงเซมซีครับ <laughs> ลุงนานนะพี่น้อง
โอเคครับ
ลุงนานครับ
นี่ครับ
ผิวกระเทียมหลุดมาเลยครับไม่ต้องปอกอยู่นะครับ สูตรใหม่ครับสูตรใหม่ครับ
เสร็จเรียบร้อย
นี่ครับนี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ขอหมูหน่อยขอหมูหน่อยครับ
สูตรกระเทียม
บาร์เทนเดอร์
สูตรการปอกเปลือกกระเทียมแบบ อะไรนะเขย่าเซมซี
<laughs>
เออ เร็วดีอ่ะ ไม่ต้องบอก
เร็วดีไม่ต้องปอกถ้ายังไงก็เคี่ยวทั้งเปลือกได้เลยนะครับ คืนนี้ทำเมนูอะไรครับ
ยังคิดไม่ออกครับ
น่าจะเมื่อกี้กระซิบว่า
อ๋อกุ้งอบวุ้นเส้นครับนี่วุ้นเส้นวุ้นเส้นนี่วุ้นเส้นครับเพิ่งนึกออกครับเพิ่งนึกออก
กุ้ง มีอยู่3เส้นครับเหมือนย่ามดเลยครับ
โอ้ผมยาหมูเขาได้ครับ
นุ่มมเหสีไปหาอะไรอยู่ท้ายรถก็ไม่ทราบนะมืดมืด มีจอดอยู่2คันครับคืนนี้นะครับนอกนั้นก็มีรถที่จอดอยู่ทางโน้นอีก2คัน3คันก็เข้าไป นอนดูดาวกันครับบนยอดดอยแต่เราเดินลงมาประมาณ500 เมตร นะครับจากยอดดอย จุดชมวิว รอยต่อชายแดนลาวไทยนะครับ นี่ก็เรียกว่าเลนครกครับ ไม่ใช่เนี่ย เขาเรียกภาษากลางเขาเรียกครกไหม
This is a clock.
ดีที่นะคล็อกแปลว่าอะไรอะคล็อกนาฬิกาไหม
Clock เหมือนนาฬิกา
มันเป็นกรอบๆครับลูกมันงอๆ เคี้ยวแล้วอร่อยครับ
กะปิก็ไม่ได้เอามาเลย
กิโล650 บาทครับ อันนี้ก็เรียกลูกหัวครกครับ
เดี๋ยวไอ้นี้ต้อง
นี่กุ้ง นี่น้ำเต้า ไอ้นูปลา กุ้งน้ำเต้าปลา ไม่ใช่ครับพูดเล่น
ปูปลาครับปูปลา
นะวันนี้ใส่เสื้อ
เล็ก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 ไอ้เตาแล้วเหรอเตาอยู่ไหนเล็ก
หนาวกันหนาวอีกตัวครับมีหลายตัวครับเพื่อนให้บ้างของมเหสีบ้างของตัวเองบ้างใส่มั่ว
เล็ก
ฮะอะไร
หมดนะครับ
เตา
เอาอะไร
เตา
หนาวขี้แต่ขี้แตนครับ มื้อนี้
นี่ลมมีไหมถ้าไม่มีลมจะไม่เอาอันนี้ออกมา
ที่ผาตั้ง จังหวัดเชียงรายครับ
เฮ้ยทำไมเหลืออันเดียวแล้ว
เที่ยวก่อนแก่กับสองแก่วันนี้สี่แก่นะครับ
มันอยู่ที่แกเพเบิร์
ป๋องแก๊สเริ่มหมดแล้วครับตอนนี้แก๊สเสบียงแก๊สเริ่มหมดแล้วครับ
ไม่ใช่ลมอ่ะ แล้วไอ้อะไรละอะไรละที่เขาบอกให้ไปอะไรล่ะภูหลงทางอะไรล่ะ ภูหลงถัง
ไม่เลย
ตกเหรอ
เดี๋ยวถ้าทำนี่เสร็จเนาะเดี๋ยวว่ามึง จะผัดไอ้นู้นใช่ไหม
อุ้ยกล้องกล้อง
ฮะ ไม่มึงจะผัดไอ้นู้นไม่ใช่
หมูป่าจากลำปางครับหมูป่าจากตลาดลำปางเอามาผัดที่เชียงรายครับหมูป่าอะคาเดมี่หรือเปล่าก็ไม่ทราบ แต่ไม่ใช่ครับ
จากฟาร์มลำปางนะครับ
หมูนี้ไม่ติดถ้ำครับ
หมูป่าจากฟาร์มลำปางครับ
<laughs> หมูป่าลำปาง ชื่อว่าหมูป่าแต่เป็นหมูที่
ครับ ตอนแรกสีมันจะค้ำกว่านี้นะครับ
สีจะแดงมากอยู่น่ากินมากครับ
สีจะแดงมากน่ากินพอแช่น้ำแล้วสีมันจะซีดเพราะว่าสีที่เขาทานมันหมดครับมันหมด แล้วเนี่ยดมนะ ไม่มีกลิ่นคาวเลยครับหมูป่าเป็นหมูป่าที่สะอาดมากครับ
ไม่ครับ
ก็เรียกว่า เป็นหมูป่าสำอางครับหมูป่าสำอาง
หมูป่าสบาง
ครับ
ที่ลองกระป๋องแก๊สตกเลย
เดี๋ยวปรุงเสร็จเมื่อไหร่ผมจะถ่ายอีกรอบนะครับ ตอนนี้กำลัง
เดี๋ยวให้เสร็จก่อน
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ค่อยใส่คอหมูก็ได้ไม่เป็นไร
เครื่องก่อน
ผัดเครื่องครับผัดเครื่อง
เริ่มจามแล้วครับ
เราจะทำแบบเครื่องแกงเองครับเราจะตำเครื่องแกงเอง อันนี้
อะไรอย่างหอมยัง
ครับ
ไม่เอาอะแบบโอ้ย
<laughs>
เฮ้ย
เอาจามเยี่ยวเล็ดไปหนึ่งคนแล้วครับ
เราก็ใส่หมูป่าสำอางไปนะครับ
บ้านผมก็บอกว่าเยี่ยวเล็ดครับเยี่ยวเล็ดก็คือเยี่ยวปริบๆครับ นี่เขาเรียกว่า เยี่ยวปริบปริบปริบ ผัดเป็ดหมูป่าครับเมนูแรกครับ
วันก่อนพี่ให้ วันก่อนแบบนี้พี่ให้ไปอันหนึ่ง
เสร็จแล้วครับพี่น้องเสร็จแล้วครับ
สวย
กุ้งครับกุ้งครับไข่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 หมูป่าผัดครับเผ็ด แต่ไม่เผ็ดครับ ตรงนั้นครับพี่น้อง เชียงรายครับเชียงรายผาตั้งครับ คำนี้ที่ผาตั้ง เหมือนเดิมครับชีวิต ไม่ติดหรูแต่กินอิ่มครับ
รู้
<laughs> คืนนี้มีอยู่สี่ รู้สึกว่าจะมีสักสี่กลุ่มที่มากางเต็นท์อยู่นะครับ พวก สองสามมีรถจอดอยู่สองสามคันนะครับส่วน บางคนก็ขึ้นไปส่องดาวคืนนี้จะมี ฝนดาวตกนะครับทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ครับ แต่ส่วนผมคงขึ้นไปไม่ไหวนะครับเพราะว่าหนาวแล้วก็ไม่มีอุปกรณ์ที่ป้องกัน
พี่ใจเรากินกันหมดแล้วพี่ใจ
ความหนาวแล้วก็
เมาไหม
บนโน้นเขาไม่ให้กางเต็นท์นะฮะ
เค็มไหม
มันต้องอยู่ในถุงนอนหรือว่านั่งส่อง
นิดหน่อย กำลังดี
แบบคนดูดาวนะครับแต่คนแบบขึ้นไปนอนไม่ได้ครับ
เค็มไหมแม่
ผิดระเบียบของที่นี่นะฮะเพราะว่าใกล้กับชายแดนประเทศลาว เป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยครับเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะฮะ ไม่คุยเลยนะ
เสียเวลาครับเสียเวลา
ไม่เฮสีนะครับทำเป็นเนียนนะครับกินข้าวกันไปอีกแล้วครับ
จะหั่นหมูใช่ไหมพี่
เดี๋ยวเลยพี่ ยัง
คุณหันเป็นใจว่าทำอะไรน่ะ
คั่วเกลือ
ใช่เดี๋ยวใส่ในนี้เลยก็ได้
กุ้งอบวุ้นเส้นครับ ใกล้จะสำเร็จแล้วครับส่วนทางโน้นก็ไข่เจียวใส่
ไม่
หอม
ได้แล้วไหม
ใส่แครอท
ปิดแล้วนะ
นะครับใส่ทุกอย่างที่เหลือ นะครับเพราะเราต้องการว่าพรุ่งนี้จะต้องซื้อกับข้าวใหม่ นี่หลายวันแล้วครับที่ซื้อมา ทางโน้นก็ กำลังหั่นหมู
อันนี้
ทำอะไร
คั่วเกลือ
ฮะ
คั่วเกลือครับคั่วเกลือ
คั่วเกลือ
คั่วเกลือ
หมู
เครือครัวครับเครือครัว
หั่นคั่วเกลือแล้วคั่วหมู
คั่วหมูคั่วเกลือ
ไหนพูดชัดๆที่คั่วหมู
หมูคั่วเกลือ
ไหนพูดว่าหมูหมึกกุ้งนี่
เหมือคั่วกูครับ
อะ
หมูเครือเกลือ
ไหน
หมูหมกกึ่ง
อ่ะ
กุ้ง <laughs>
หมู
หมูหมึกกุ้งอ่ะ
ระนองระยองยะลากล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวหิ้วหวีไปหิ้วหวีมา น้ำ อะไรนะ น้ำลายยายเหลยอะไรทุกอย่าง
พี่ครับมันเกี่ยวกับข้าวไหมครับพี่
พอแล้วแหละเด็ก
เขย่าเขย่าเขย่า
อยู่มันพิซซ่าเลยครับ พิซซ่าแครอทครับ นุกนานครับคืนนี้ กับข้าวเพียบครับ นอนไม่หรูแต่กินหรูครับ เอาอิ่มไว้ก่อนครับเพื่อสุขภาพในการขับรถ ครับบรรยากาศผาตั้งตอนนี้ ตี 54นะครับ มีรถจอดอยู่ 1 2 3 4 5 คันนะครับมีรถอยู่5 คัน ไฟเปิดตั้งแต่หัวค่ำยันสว่างนะครับที่นี่เขาเปิดไฟไว้ให้ นะครับ ส่วนห้องน้ำอยู่ด้านล่างไปนะครับ แม่น้องสองคนก็ขึ้นแต่หัวค่ำนะครับขึ้นไป นั่งเฝ้าดูดาวฝนดาวตกนะครับเพิ่งลงมา ตอนตี 5กว่าๆนะครับข้างบนหนาวมากต้องมีชุดพิเศษนะครับ ชุดสวมใส่เสื้อผ้าที่ ป้องกันความหนาวได้นะฮะ ส่วนน้ำที่นี่ก็น้ำใช้ก็ จะเป็นรถของ ทางราชการนะครับขนน้ำขึ้นมาให้ โดยที่ว่า ใส่แท้ง องค์การบริหารส่วนตำบลปอนะครับ ขนน้ำขึ้นมาให้